สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวสินค้าใหม่ของเรานั่นก็คือขนมใหม่นะคะ ที่แม่ซื้อมาฝากเรานั่นเอง แกะยังไง นี่นะคะมันคือขนมซูชิมีหลายแบบนะ แกะดูกันว่ามันเป็นไงนี่ อุ๊ย อ๋อ นี่อุปกรณ์นะคะ แป้งประมาณสี่สี่ชิ้นนะ เหมือนกันสองชิ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันดีกว่าว่าทำไงอ๋อเขาจะมีวิธีทำอยู่ข้างกล่องนะคะทุกคน วิธีที่หนึ่งอีกซองสีขาวสองซอง นวดรวมกันเป็นก้อนเดียว โอเค สีขาวสองซองนวดกัน อืม ว้านี่ นวด แบ่งสีขาวออกมาหนึ่งก้อน ขนาดเท่าวงกลมนี้ ให้เท่าสีเขียวอันนี้ก็จิ๊ดเดียว กดอัดแบบนี้เนาะ สีขาว อัดไป ทีละก้อน อัดในแม่พิมพ์ขาวไอไออัดในแม่พิมพ์ข้าว อ๋อ ประมาณสี่ก้อนนะคะมีทำแบบนี้ดีกว่ามันทำยากกัน โอเค อันนี้นะคะ แบ่งสีแดงเป็นสามก้อนนำหนึ่งก้อนไปกดอัดแม่พิมพ์ เสร็จแล้วก็มาตั้งนี้ เฮ้ยมันได้อยู่นะเนี่ย แบ่งสีแดงสองก้อนออกเป็นสี่ก้อน ออกเป็นสี่ก้อน แบ่งสีเหลืองออกเป็นสี่ก้อน อืม อืม ผสมสีกันตามนี้ สีแดงหนึ่งก้อน สีเหลืองสามก้อน ผสมให้ได้สีเหลืองเข้ม กดอัดในแม่พิมพ์ นี่นะคะ บี้ไป บี้ไปเรื่อยๆ อ่า พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ใส่ในหอยเม่น ได้เป็นสีนี้นะคะ เหลือง เหลืองส้มเฉย อ่า ส้มเหมือนเดิม ก็ไปใส่ในแม่แบบ นี่นะคะ ก็เป็นหอยเม่น แล้วก็ใส่ในหอยเม่น โอ้โห ซูชิ สีชมพู เอาสีชมพูนะคะอ๋อสามอัน เดี๋ยวโอเคนี่ก็ผสมได้ละ อ่ะ บีบละ ก็ เอาขึ้นมา พอได้ลายใช่ไหม เขาบอกว่าให้เอาสีขาวมาพัน เดี๋ยวเราทำสีขาวเป็นเส้นๆก่อน ขี้มือ อ่า ซูชิ อันนี้แซลมอน เหลืออันสุดท้ายแล้ว สีดำเรายังไม่ได้แกะเลย เรามาแกะสีดำ อันสุดท้ายต้องใช้สีดำนะคะ เรามาถึงขั้นตอนที่เก้าแล้วนะคะ อาจจะมึนงงนิดนึง เหมือนจะถ่ายไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ต่อไปนะคะ สีดำออกมา ให้มันแบบว่าเป็นสาหร่ายข้างๆ บี้ก่อน แบ่งสีดำเป็นสองก้อน สีดำหนึ่งก้อน ปั้นเป็นแผ่นสาหร่าย นำไปพันซูชิไข่ปลา โอ้ทำยากนะเนี่ย ไม่ได้ทำง่ายนะเนี่ย นี่เราจะทำเป็นเงี้ย ได้แล้วหนึ่งแผ่น แล้วก็อันนี้มาทำเป็นกลมๆแบนๆอันนี้ นั่นไม่ถึงจริงด้วยขาดขาดด้วยขาดด้วยขาดด้วยปึ๊บนี่อ่า ได้แล้ว นะเขาบอกว่า ให้บีบผงอันนี้เป็นไข่ปลา โอ้ยอุ้ยน่ากิน อุ้ยแม่เขาน่ากินอ่ะเหมือนประสบความสำเร็จแล้วหนึ่ง สรุปเหลือเต็มเลยขนมอันนี้ขอลองชิมหน่อยได้ไหมแบบเปล่าๆ หืม คล้ายๆหมากฝรั่ง เรามาลองกินกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันแปลกๆลองกินอันนี้นะ อืมอันนี้อร่อยอยู่นะ ให้ความรู้สึกว่าอันนี้มันแหยะไปอันนี้ก็จะไปไหน แซลมอน อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่แซลมอนนี่หว่าอะไรเนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้เป็นแซลมอน อืม อันนี้อร่อยสุด ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ตอนแรกก็นึกว่าแบบของเล่นก็จะง่ายเนาะแต่ไปมาคือไม่ง่ายทำให้มันสวยยากมากอย่างของมิวนี่คือทำเล่นนะคะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย